คงรู้สินะว่าฉันมาทำไม
ฉันก็นึกว่าต้องรอเกิดซะแล้ว
ซินซินอยู่ไหน
อืม มาถึงก็มาทวงคนเลยเหรอ แกใหญ่มาจากไหน
แถมมาชนิดมือเปล่าเล่าเปลือยซะด้วยสิ
ต้องการอะไรคุยตรงๆก็ได้เนี่ย ทำไมต้องเอาเด็กมาต่อรองด้วย
แม่ฉลาดนะรู้ด้วยว่าใครไปต่อใครไปลอง
นั่นสิ ถึงไงเราเคยเป็นพี่น้องกัน นายมาหาทั้งทีจะไม่ปล่อยแกกลับมือเปล่าอยู่แล้ว แต่จะปล่อยคนไปเลยเนี่ยมันก็กระไรอยู่นะ
อืมเอางี้แล้วกันนะจะให้โอกาสนายนะเรามาเล่นวัดดวงกันถ้านายชนะก็พาเด็กไปแต่ถ้าแพ้แล้วก็ <laughs> ต้องเดินแก้ผ้าออกไปนะจ๊ะ
นี่ไพ่สำรับใหม่จะตรวจไหม
ไม่ต้อง
ตั้งแต่เล่นไพ่มาเนี่ย ฉันไม่เคยเล่นกับพวกโนเนมเลยนายเป็นคนแรกนะ ถือว่าให้แกเอาฟ้านแล้ว ฉันจะยอมเล่นด้วย จะตัดไหม เล่นง่ายๆนะ ใครหยิบได้ยี่สิบเอ็ดแต้มก็ถือว่าชนะ
แกได้เอ็ดไปแล้วสองใบ ก่อนแจกไพ่ แกสับเปลี่ยนโจ๊กเกอร์สองใบ ให้เป็นเอซสองใบที่เหลือ ถ้ากับเอซสี่ใบโดนเก็บหมด ฉันไม่มีทางได้ยี่สิบเอ็ดแต้มเลย แกแน่มาก ฉันช้ากว่าแก ฉันยอมแพ้
สู้หมดตัวเลยละวะ ใจนักกีฬาเว้ย เฮ้ยของดียี่ห้อดัง ตราตะกรวดตะกายตึกซะด้วย โอ้ใส่ได้เหมาะเจาะ
นี่กายใส่เสื้อฉันก่อน
ไม่ต้อง ฉันแพ้ ฉันก็ยอมรับ จะเดินออกไปแบบนี้ล่ะ อย่างน้อยฉันก็ได้ทำแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ ฉันต้องกลับมาคิดบัญชีกับมัน
มีอาฆาตอีก
แม่แก้ผ้า
โอ้โห
หานี่
เฮ้ยโอ้โห โอ้ยใส่ได้พอดีเลยอ้าวพี่เจียแหมมาในจังหวะพอดีเลยพี่เห็นฉากเมื่อกี้เนี่ยเปล่ามันอย่าบอกใครเลยพี่
แกยอมมาแล้วเหรอ
ฉันไม่แข่งกับแกหรอก เลิกซะเถอะ
ว่าไงนะ ฉันเตรียมแข่งกับแกนะ อาเจีย แกมีฉายาว่ามือไวอันดับหนึ่ง งานชิงแชมป์คราวนี้ เป็นการวัดฝีมือของเรา แล้วแกจะเลิกได้ยังไง
คืนลูกสาวมาให้ฉัน แล้วแกจะเอาไงก็ได้
ฉันไม่เรียกร้องมากแล้ว แค่แกตัดมือทิ้งก็พอแล้ว
นึกแล้วว่าแกต้องพูดแบบนี้ ก็ได้
อืม
เฮ้ย
โอ้ใจแม่งโคตรถึงเลย
คือลูกสาวมาให้ฉัน คือลูกสาวฉันมาแล้ว
อุ๊ยใครวะ
อะไร
นั่น
ฮะทำไม
มายังโปร่งใสเลยว่ะ
อ๋อคนเหล็กไง อาโนนก็มาอย่างนี้แหละฉันจำได้
อุ้ยมาดแมนแสนหล่อขออึบหน่อยนะ
ไม่เคยเห็นคนหรือไงอ่ะ
อุ้ยหานี่หึงกระโดก
ไป มาคลุมก่อนนะ
ไม่ต้องแพ้ก็ต้องยอมรับสิ
ถึงยังไงก็ไม่ควรทำอย่างนี้นี่นะ
นี่
ปีไก่ ยังไม่หายเจ็บใจใช่ไหมงั้นเราขึ้นไปฆ่ามันให้หมดโคตรเลยไป
จะบ้าหรือไงอ่ะ มีหัวคิดบ้างสิมาแล้วได้อะไรขึ้นมาฮะ
ปล่อยฉันนะ
ท่านนี่ยังอายไม่พอหรือไงอยากจะตัวอีกครั้งใช่ไหมฮะ เอางั้นเหรอ
เธอทุเรศเหรอ ฉันไม่ยิ่งทุเรศกว่าเหรอ โดนผู้ชายไล่แล้วยังมาหน้าด้านรออยู่อีก
เดี๋ยว เฮ้ย
ถ้าไม่มีเธอฉันก็ไม่อยากอยู่แล้ว